สวัสดีครับเพื่อนๆชาวแฟนเพจ Tarot Oh Yes นะครับ วันนี้ผมจะมา เอาตัวอย่างหนึ่งมาให้ดูที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นตัวอย่างที่ผมคิดว่ายากที่สุดนะครับตั้งแต่ที่ผมดูไพ่มาเลย เรื่องนี้เกิดขึ้นประมาณน่าจะ เจ็ดถึงแปด ปีที่แล้วนะ ผมนึกเรื่องนี้ได้ขึ้นมาทีไรรู้สึกว่ามัน มันคือความยากอย่างหนึ่งนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ตอนนั้นผมเป็นมือใหม่มากในวงการแล้วก็รู้สึกว่า มันยังไงอ่ะ พอมาคิดถึงตอนนี้แล้วนะ ผมก็เลยคิดถึงเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ย ที่กำลังจะก้าวมาสู่การเป็นนักอ่านไพ่นักทำนายไพ่หรือเป็นหมอดูไพ่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าคิดว่าได้ฟังเคสเนี่ย น่าจะได้ไอเดียอะไรบางอย่างที่เราจะไปตอบคำถาม ให้กับลูกค้าหรือว่าคนที่มาดูไพ่กับเราได้อย่าง หมดข้อสงสัย นะครับ คือผมคิดว่าเคสเนี่ย ถ้าในสายอาชีพเนี่ยสักวันหนึ่งแหละ เราก็ต้องมาเจอ กับคำถามประเภทนี้ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ คำถามประเภทนี้ เป็นคำถามที่แบบว่า เขาจะไม่บอกข้อมูลอะไรเราสักอย่างเลยนะครับ มีวันหนึ่งเนี่ย มีคนโทรมาหาผมเป็นผู้หญิงนะครับน่าจะวัยกลางคนนะจากน้ำเสียงนะครับ เขามาให้ผมช่วยดูไพ่ให้นะครับเขาบอกว่า เนี่ยอยากจะให้อยากจะให้ผมเนี่ย ดูไพ่ ให้กับเขาเรื่องหนึ่งคือเขาอยากรู้ว่าคนที่อยู่ในใจของเขาเนี่ยณตอนนี้ มีชีวิตยังไงบ้างอ่านะครับ คำถามนี้ แล้วเขาก็บอกว่า จะบอกแค่นี้นะ ส่วนข้อมูลต่างๆเนี่ย ฉันจะไม่บอกอะไรคุณเลยให้คุณดูให้หน่อย คือคำถามนี้ตอนแรกที่ผมฟังเนี่ยมันเหมือนเป็นการทดสอบตัวเราว่าเราจะเก่งหรือเปล่า ใช่ป่ะ แล้วก็งงๆว่าทำไมทำไมจะต้องมาดูคนที่อยู่ในใจของเขา จะดูเพื่ออะไรแล้ว ผมก็ไม่มีข้อมูลอะไรเลยแต่ผมจะดูได้ยังไงณวันนั้นผมคิดอย่างนั้นนะ ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ย ถ้าคุณไม่บอกอะไรผมสักอย่างเลยเนี่ยข้อมูลอะไรเนี่ย ผมก็คงดูให้ไม่ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่รู้วัตถุประสงค์ด้วยว่าคุณ จะให้ผมมาดูไพ่เพื่ออะไร ผมบอกเขาไปแค่เนี้ย เธอก็วางสายไปนะครับแล้วเธอก็วางสายไป แล้วทีเนี้ย วันต่อมาเธอก็โทรมาหาผมอีกเฮ้ย เสียงเดียวกันจำได้เลย แล้วก็ครั้งเนี้ยเธอเอาจริงมากนะครับเธอบอกว่าเนี่ยครั้งที่แล้วโทรมาครั้งหนึ่งที่คุณไม่ดูให้ แต่ครั้งเนี้ย ขอร้องแหละดูให้หน่อยเถอะว่าอยากจะรู้ว่าคนที่อยู่ในใจของฉันตอนเนี้ย ตอนนี้เขามีชีวิตยังไงบ้าง อยากจะรู้แค่นี้แหละ ดูให้หน่อยนะ โอเค เธอเริ่มขอร้องผม ทีเนี้ยพอขอพอขอร้องไปใช่ป่ะ ผมก็เลยมาวิเคราะห์ว่าการที่ใครสักคนหนึ่งโทรมาหาเรา อยากให้เราดูไพ่ กับ ใครคนหนึ่งที่อยู่ในใจของเขาเนี่ย แสดงว่าใครคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่สำคัญสำหรับชีวิตเขามาก โอเคไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นถ้ามีข้อมูลแค่เนี้ย ผมก็จะใช้อีกวิธีหนึ่งณวันนั้นผมคิดขึ้นมาได้อีกวิธีหนึ่งนะครับว่า ผมจะต้องวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็คำถาม รวมทั้งองค์ประกอบต่างๆ จากที่ผมได้ยินได้ฟัง มาว่าจะต้องดูไพ่ยังไงต่อโอเคนะครับการวิเคราะห์คำถามหรือวิเคราะห์องค์ประกอบจากสภาพแวดล้อมมีความสำคัญมากๆนะครับตรงนี้นะโอเค ถ้าอย่างตัวอย่างเนี้ยการวิเคราะห์ข้อมูลจากสิ่งที่เราได้รับรู้เนี่ย มันมีอะไรบ้างล่ะโอเค อย่างแรกนะครับน้ำเสียงของเธอเนี่ย น้ำเสียงของเธอก็ จากที่ฟังดูแล้วเนี่ยมันดูรู้สึกว่า มีความคับข้องหมองใจแล้วก็มีความคับแค้นปนปนกันอยู่นะครับโอเค โอเควัตถุดิบแรกนะครับก็คือ น้ำเสียงที่ฟังดูคับข้องหมองใจแล้วก็แฝงด้วยความคับแค้นข้อหนึ่งนะครับ ข้อสอง บุคคลที่อยู่ในใจของเธอเนี่ย บุคคลที่อยู่ในใจ คนคนนี้ จะต้องมีความสัมพันธ์อะไรกันมาก่อนแน่เลย แล้วถึงขั้นไม่อยากจะเอ่ยชื่อนะ ไม่อยากจะเอ่ยชื่อก็แสดงว่า สมัยก่อนเนี่ยคงจะมีความสัมพันธ์อันดีกันมาก่อนแล้วณตอนเนี้ย น่าจะมีความโกรธแค้นเกลียดซึ่งกันและกันมีความเกลียดให้กัน เออประมาณนี้นะครับข้อสองนะครับ ข้อสามข้อสุดท้ายผมคิดได้ณวันนั้นก็คือว่า เรื่องนี้จะต้องเป็นเรื่องที่ใหญ่มากสำหรับเธอ ไม่อย่างนั้นเธอไม่โทรมารบเร้าให้ผมมา มาดูให้หรอกถึงแม้ว่าผมจะปฏิเสธไปตอนแรกเนี่ย เธอก็ยังไม่ยอมแพ้ที่จะ มาให้ผมดูให้โอเคไม่เป็นไร ดูก็ดู ผมก็ลองตั้งคำถามว่า อันนี้ตั้งคำถามดีไซน์ขึ้นมาเองนะ ไม่ได้เกี่ยวกับเธอเลย เพื่อให้ง่ายต่อการดูไพ่ของผม วิธีการตั้งคำถามเนี่ย เราต้องตั้งคำถามให้ดีนะครับ ว่า เราจะตั้งคำถามแนวไหน โดยเราอาจจะไม่ต้องอิงคำถามดั้งเดิมของเธอก็ได้ ตอนแรกที่เธอถามว่า อยากจะให้ผมดูไพ่ ให้กับคนที่อยู่ในใจของเธอให้หน่อยว่าณตอนเนี้ย ชีวิตเขาเป็นอย่างไรโอเค เราเอาคำถามนี้เก็บไว้ก่อนพักไว้ก่อน แล้วเราเอามาตั้งคำถามที่เป็น ที่เราอยากจะรู้ไว้ก่อนอ่าเอาสิ่งที่เราเอาสิ่งที่เราอยากจะรู้ออกมาก่อนดีกว่า ค่อยไปตอบคำถามเธอทีหลังอ่านี่คือหลักการนะครับ คำถามแรกผมตั้งคำถามว่า ความสัมพันธ์ของคนคู่นี้ณตอนนี้เป็นยังไง คำถามนี้มันมี จุดประสงค์ นะครับเพราะว่า ถ้าเราได้รู้ความสัมพันธ์ณตอนปัจจุบันเนี่ย เราก็พอจะวิเคราะห์ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของเธอได้ เช่นกันนะครับโอเค ความสัมพันธ์ของเธอและคนคนนี้ณตอนนี้เป็นยังไงใบที่หนึ่ง ใบที่นี้ขึ้นมาโอเคเห็นไหมครับ เป็นรูป สามดาบใช่ไหมครับ ไพ่สามดาบวันนั้นผมใช้ไพ่ชุดไรเดอร์เวทนะ ไพ่สามดาบขึ้นมาผมก็มาวิเคราะห์ว่าเฮ้ย ความสัมพันธ์ลักษณะเนี่ยแสดงว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย มันต้องดีกว่านี้แน่เลยนะแต่ตอนนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดเลวร้าย เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคู่รักกันมาก่อนหรือว่าอาจจะเป็นญาติเป็นเพื่อนเป็นอะไรกันมาก่อนที่เคยสนิทกันมากๆแล้วณตอนเนี้ย รู้สึกเกลียดกันโกรธกัน ไม่ยอมคุยกัน ก็เป็นไปได้นะครับโอเคเราเก็บเรื่องนี้ไว้ก่อน โอเคเก็บไว้ก่อนนะ ข้อสองนะครับตั้งคำถามว่า จากความสัมพันธ์เมื่อสักครู่เนี่ยที่เขา ไม่ค่อยดีต่อกันแล้วเนี่ยอยากจะรู้ข้อต่อไปว่า อ่า แล้วเขาผิดใจกันเรื่องอะไรอ่านะครับผิดใจกันเรื่องอะไร ผมว่า ความสัมพันธ์ที่มัน รู้สึกว่าโกรธเกลียดกันแบบเนี้ย มันต้องมีหลายเรื่องนั่นแหละปนเปกันไปนะโอเคผมจะ ขอดูสักสองเรื่องก่อนก็แล้วกันน่าจะมีเยอะกว่านี้แหละที่ผมคิดไว้เองนะ โอเคเรื่องแรกคือเรื่องอะไร เรื่องนี้อ่า จับมาเฮ้ยเรื่องเงินนี่หว่า เรื่องเงินนะครับ เรื่องเงินแต่ว่าดูฉากหลัง ลึกๆนะครับ มันเป็นสิบเหรียญใช่ไหม สิบเหรียญแต่ว่า ในฉากเนี่ยมันจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวขึ้นมาด้วยนะเอ้ยไพ่ใบนี้น่าสนใจนะครับ ไพ่ใบนี้แตกออกมาได้สองประเด็นใหญ่ๆก็คือ เรื่องเงินกับเรื่องครอบครัวโอเค แสดงว่า ผู้หญิงคนเนี้ย กับ คนคนเนี้ยเคยมีความสัมพันธ์อยู่ในครอบครัวเดียวกันมาก่อน แล้วก็มีปัญหาเรื่องครอบครัวกัน แล้วก็มีปัญหาเรื่องเงินด้วยนะผมว่าอย่างนั้นผมมองว่าอย่างนั้นนะครับณวันนั้นนะ โอเค คือระหว่างที่วิเคราะห์ไปเนี่ยผมก็ขออนุญาตเธอก่อนนะครับว่าผมจะวิเคราะห์คำถามเธอก่อนนะขอเวลาเธอด้วย ในเมื่อเธอไม่ให้ข้อมูลอะไรมาก่อนเลยเนี่ย ผมก็จะขอใช้เวลาก่อนจะตอบคำถามนะครับเธอก็ยอมนะครับ ผมใช้เวลาวิเคราะห์ข้อมูลไปค่อนข้างนานเหมือนกันนะวันนั้นนะโอเค คำถามต่อไป คำถามที่สาม ผมตั้งคำถามว่านอกจากประเด็นเรื่องครอบครัวเรื่องเงินแล้วเนี่ย มีเรื่องอะไรบ้างที่ เป็นปัญหาของคนคู่นี้นะครับ ใบที่สาม จับมาได้ใบนี้ขึ้นมา เป็นรูปนี้นะครับ อ่าหกถ้วยใช่ไหม ใช่หกถ้วยนะครับ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าการดูไพ่สไตล์ผมเนี่ยจะไม่ได้อิงความหมายตามตำราดั้งเดิม ผมจะอิงตามรูปภาพที่เห็นขึ้นมาเลยนะครับอย่างกรณีเนี้ย ผมก็วิเคราะห์ว่าเธอน่าจะมีปัญหากับบุคคลคนนี้ เกี่ยวกับเรื่อง ลูกหลานแน่เลยอ่าเป็นรูปเด็กน้อยขึ้นมาใช่ป่ะ ผมก็เลยมองว่าน่าจะเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับลูกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออ ได้ข้อมูลได้ข้อมูลมาแล้วนะ ก็คือว่าเธอมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีกับคนคนนี้แล้วก็มีปัญหาแล้วก็มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องครอบครัวแล้วก็เรื่องลูกด้วยนะโอเค โอเคพอจะ พอจะจับทางได้แล้ว ว่าเธออาจจะเป็น อาจจะเป็นคู่รักกันมาก่อนแล้วมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องครอบครัวแล้วก็มีปัญหาเรื่องลูกกันนะครับโอเค แล้วถามต่อว่าแล้วปัญหาที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเรื่องเงินเรื่องครอบครัวเรื่องลูกเนี่ยณตอนเนี้ย มันเป็นไปในทิศทางใด อ่าปัญหาเหล่านี้ มันเป็นไปในทิศทางใดผมถามต่อนะครับ ได้ใบนี้ขึ้นมาเฮ้ย ใบนี้เริ่มเห็น เริ่มเห็นโครงร่างของเรื่องราวคร่าวๆแล้วนะครับที่ชัดเจนมากๆเลย ได้ใบนี้ขึ้นมานะครับ เป็นรูปนี้นะครับ Justice ใช่ไหมครับ เป็นรูปการตัดสินของศาล เฮ้ยโคตรชัดเลยภาพเนี้ย ผมก็เลย ผมก็เลยทายเลยว่าอ่ะผมพูดกับเธอเลยว่าผมเข้าใจแล้วแหละ ว่าเพราะอะไรคุณถึงอยากที่จะให้ผมช่วยดูชีวิตของคนคนนี้ ว่าเขาเป็นยังไงในตอนนี้แต่ว่าก่อนจะตอบคำถามคุณเนี่ย ผมจะ วิเคราะห์เรื่องราวคร่าวๆก่อนนะครับว่าใช่หรือเปล่าที่ผมจะทายไปต่อไปนี้นะครับคุณฟังให้ดีนะ <coughs> ผมจะบอกว่าโอเค คนคนนี้ กับคุณเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเคยรักกัน แล้วต่อมาเนี่ย คุณกับเขาก็มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องครอบครัว ที่คุยกันไม่ได้ตกลงกันไม่ได้อะไรประมาณนี้แล้วก็ มีปัญหาเรื่องลูก แล้วก็สุดท้ายเนี่ย ก็มาฟ้องหย่ากันใช่หรือเปล่า อ่าแล้วก็ตอนเนี้ย ก็อยู่ในระหว่าง ดำเนินคดีกำลังอยู่ในชั้นศาลอยู่กำลังตัดสินกันอยู่ใช่ไหมเรื่องราวเป็นอย่างนี้หรือเปล่า เธอ ตกใจมากเธอบอกว่าใช่เออใช่จริงๆแหละ แล้วก็อยากจะรู้ว่าต่อไปเนี่ย ศาลจะตัดสินยังไง เออ เธอก็มีน้ำเสียงที่มีรู้สึกว่าจะร้องไห้นะครับเออใช่ใช่ ผมก็อึ้งไปเลยเฮ้ยผมขนลุกเลยนะเฮ้ยไพ่ออกมาเนี่ยทำให้เราเห็นเรื่องราวได้อย่างชัดเจนมากๆเลยนะครับ โอเค ผมก็เลยบอกว่างั้นก่อนจะดูเรื่องราวว่าการตัดสินของศาลจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวขอดู ขอตอบคำถามก่อนเรื่องหนึ่งที่ที่เธอถามว่า ชีวิตของผู้ชายคนนั้นใช่ป่ะผู้ชายคนนั้นจะเป็นยังไงต่อใช่ไหมอ่า เธอก็บอกว่าเธอก็บอกว่าโอเคดูให้หน่อย ผมก็เลยจับไพ่ขึ้นมาตั้งคำถามว่า ชีวิตของผู้ชายคนเนี้ยที่เคยเป็นคู่รักของเธอมาก่อนเนี่ยณตอนนี้เป็นยังไง จับได้ใบนี้ขึ้นมานะครับ สองถ้วย โอ้โหแสดงว่า เขาก็ไปมีครอบครัวใหม่ หรือว่าไปเจอคนรักคนใหม่แน่เลยนะ อาจจะไม่เจอครอบอาจจะยังไม่สร้างครอบครัวกันแต่ว่า อาจจะได้ไปคบกับใครคนหนึ่ง นะครับ โอเคผมก็เลยบอกเธอว่า ผมมองว่า ตัวเขาเนี่ยน่าจะได้ไปเจอกับใครสักคนหนึ่งที่ถูกใจ นะครับแล้วก็กำลังคบหาดูใจกันอยู่ เธอก็มีน้ำเสียงโกรธขึ้นมาว่า แล้วผู้หญิงคนนั้นน่ะ ต่อไปจะเลิกกับเขาหรือเปล่า หล่อนเริ่มเธอเริ่มมีน้ำเสียงโมโหขึ้นมาเลยนะครับโอเคผมเลยบอกว่าเฮ้ย เดี๋ยว ผมไม่ขอตอบคำถามนี้แล้วกันเพราะว่ามันไกลตัวเกินไปเอาเรื่องของคุณดีกว่า ว่าจะจัดการยังไงต่อดีไหม เออมันมันน่าจะไกลตัวเกินไปนะครับเธอก็เลยยอมเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะดูเรื่องหนึ่งให้ก็แล้วกันว่าต่อไปชีวิตต่อไปชีวิตของผู้ชายคนนี้จะเป็นยังไงต่อนะนับจากนี้นะครับ เอาแบบ ที่มันเกี่ยวกับเราดีกว่า จับได้ใบนี้ขึ้นมานะครับ เนี่ย มันเป็นรูปของการอะไรเดวิล มีผู้ชายผู้หญิงที่อยู่ข้างๆกันแล้วก็มีปีศาจขึ้นมาข้างบน ผมก็บอกเธอว่า ชีวิตของเขาน่าจะไม่มีความสุขนะครับต่อไปนะโอเคเพราะว่า เขาน่าจะทำผิดพลาดแล้วแหละตัดสินใจผิดพลาดที่มี ที่ไปมีครอบครัวอื่นที่ไปมีใครคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเค เดี๋ยวก็ตอบแค่นี้แล้วกันนะครับผมจะไม่ถามต่อแล้วก็จะไม่ลงลึกอะไรเกี่ยวกับประเด็น เรื่องของการคบซ้อนอะไรก็แล้วแต่ผมจะไม่พูดต่อนะครับผมบอกเธออย่างนี้โอเคงั้นเป็นไร โอเคมาเรื่องของเราดีกว่าว่า ต่อไปเนี่ย ชีวิตของคุณจะเป็นยังไงนะครับนับจากนี้แล้วกันเนาะ เอาชีวิตของตัวเองให้มีความสุขก่อนแล้วกันผมบอกเธอไปอย่างนี้เธอก็โอเค ผมตั้งคำถามว่าต่อไปเนี่ย การพิจารณาของศาลเกี่ยวกับคดีคดีของเธอน่ะเกี่ยวกับการแบ่งสินสมรสหรือว่าการ ที่จะให้ใครเลี้ยงดูบุตรอะไรก็แล้วแต่เนี่ย สุดท้ายจะลงเอยยังไงนะครับผมจับมาสามใบอ่านร่วมกันเลยนะครับ ใบแรกได้ใบนี้ขึ้นมา นี่นะครับ โอ้เป็นการที่แบบว่า โล่งใจขึ้นมานะครับ ใบที่สอง ผู้หญิงสวยๆรวยๆขึ้นมาเห็นป่ะโอเคนะครับใบที่สาม เป็นครอบครัวที่มีความสุขขึ้นมาผมก็เลยบอกเธอว่า เธอจะ ได้รับโอกาสใหม่ในการพิจารณาของศาลแล้วก็ มีความสุขมากขึ้นกับทรัพย์สินที่ศาลพิจารณา ที่จะตัดสินให้เธอแล้วก็ อาจจะไปเจอคนใหม่ผู้ชายคนใหม่ที่ดีขึ้นแล้วก็หรือว่าอาจจะ เป็นไปได้ว่า ครอบครัวของคุณน่ะ คือคุณกับลูกแล้วก็คนในครอบครัว ที่มีอยู่ทั้งญาติญาติพี่น้องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมีความสุขขึ้นมานับจากนี้นะครับผมบอกเธอไปแค่นี้ สรุปแล้วเธอก็ น่าจะมีโอกาสชนะคดีแล้วก็ได้รับ ทรัพย์สินที่พอสมควรในการเลี้ยงดูบุตรอะไรประมาณนี้แหละแล้วก็มีครอบครัวที่มีความสุขมากขึ้นนะครับผมทายไปอย่างนี้ เธอก็ขอบคุณผมแล้วก็รู้สึกมีความหวังในการที่จะไป สู้คดีต่อประมาณนี้แหละครับเธอก็เล่าให้ฟังว่าตอนนี้ก็กำลังอยู่ในระหว่างที่จะ ส่งหลักฐานนู่นนั่นนี่แล้วก็พิจารณาคดี ในเดือนถัดไปอะไรอย่างเงี้ยเธอก็บอกผมนะครับแต่ว่าเธอก็บอกว่าเธอก็ รู้สึกว่าเธอจะชนะแหละเพราะว่าเธอไม่ได้ทำผิดอะไรเลย บอกเธอบอกว่า ผู้ชายคนเนี้ยเจ้าชู้ ชอบไปมีผู้หญิงคนอื่นบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทนายของเธอก็ บอกว่า ก็มีโอกาสชนะอยู่นะครับเพราะเธอไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนะครับประมาณนี้แหละโอเควิธีการรับมือก็เป็นประมาณนี้แหละครับ เพื่อนๆลองจับสังเกตดูนะครับว่าการวิเคราะห์คำถามจากข้อมูลที่ได้ทั้งจากสภาพแวดล้อมน้ำเสียงที่เราได้ยิน หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าอะไรที่เป็นประโยชน์ ที่เราจะเอามาวิเคราะห์คำถามในขั้นแรกเนี่ย ก็ขอให้เราฝึกทำนะครับแล้วก็ลองตั้งคำถามให้ดีเกี่ยวกับประเด็นที่เราอยากจะรู้ แล้วค่อยไปตอบคำถามที่เขาอยากรู้ก่อนทีหลังนะครับประมาณนี้นะครับโอเค เดี๋ยวโอกาสต่อไปถ้าผมมีไอเดียหรือว่าเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการอ่านไพ่ ผมก็จะเอามานำเสนอให้รับชมรับฟังกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ โอเคบ๊ายบาย